เรามาตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นที่เกิดถิ่นกาย ส่วนลุมพินีกบิลพัสอยู่ไปทางทิศเนี่ยทางทิศตะวันตกเนี่ย29 กิโล ส่วนกรุงเทวทหะไปทางทิศตะวันออกนี้50 กิโล ระหว่างการเดินทางก็ มันก็ เกือบ80 กิโลระยะเส้นทาง ทีนี้การเดินทางเนี่ยมันอาจจะเป็นรถม้านะครับขนาดเรา รถ ที่มีแหนบมีอะไรก็มันยัง ขนาดนี้แต่นั้นก็ แต่ว่า ตามกฎของ แม่ของพระเจ้าเนี่ยจะไม่มีใครที่จะมารองรับ หรือว่าอยู่ในครรภ์เดียวกันไม่ได้ ก็จะเป็นแต่ว่าถ้ามาดูตามความเป็นจริงมันก็อาจจะเป็นกระแทกนะครับมันกระแทก ก็ทำให้นางอาจจะตกเลือกได้ แต่อันนี้ก็ไม่ได้นั่นนะพระไตรปิฎกเขาไม่ได้ว่าแต่มาว่าเฉย แต่ก็สิ่งสำคัญก็คือว่าการเดินทางก็จะลำบากนะครับ แล้วก็ เป็นส่วนที่ เรียกว่า แล้วก็ พระพุทธ นางสิริมหามายาก็เมื่อจะคลอดเมื่อได้ สิ้นพระชนม์แล้วก็มอบให้นาง ประชาบดีโคตมีให้ดูแล นางประชาบดีโคตมีก็ ไป เขาเรียกว่าแต่งงานกับพระเจ้าสุโธทนะ ก็มีลูกอยู่สองคนก็คือนันทะกับนางรูปนันทา เนื่องจากเมื่อวานนี้อาตมาเหนื่อยก็เลยไม่ได้พูด แล้วไว้ปีหน้าก็แล้วกันปีนี้พูดไม่ได้มันทรงพระเหนื่อยอ่ะพระก็เลยเหนื่อยก็เลยไม่พูด ดังนั้นก็นาง นันทะกับนางรูปนันทานี่ก็เป็นคนสวยคนงาม แล้วก็เป็นน้องต่างมารดา อันนั้นเวลาที่ จึงให้ความเคารพเคารพแล้วก็นางรูปนันทานั้นก็เป็นผู้ที่เวลาแม่บวชเนี่ย เดินจากนี้นะครับไปที่ กูตคามที่เรา ที่บวชภิกษุณีเนี่ย ระยะทางต้องเกือบ800 กิโลนะ700-800นะครับ ราชินีลองคิดดูบริวารที่ ไม่เคยแบบ จะถอดรองเท้าด้วยจากนั้นน่ะเดินด้วยฝ่าบาทเปล่านะครับ ผู้หญิงก็500เนี่ย ก็เหนื่อยนะเหนื่อยแล้วก็ได้เขาเรียกว่าอธิษฐาน อยากจะบวชฮะ อยากจะบวช แต่ว่า ก็ได้ไปบวชที่กูตคามป่ามหาวันครับแต่นั้นที่ลุงตรงนี้นะครับ ก็จะมีกบิลพัสเก่า กบิลพัสเก่าเนี่ยจะไม่มีพระบรมสารีริกธาตุนะก็จะมีสถูปสองสถูปก็คือสถูปของ นางสิริมหามายาเทวี และก็สถูปของพระเจ้า สุโธทนะครับ ส่วนกบิลพัสใหม่เนี่ยอยู่ห่างจากนี้ไป15 กิโลครับ15 กิโล หลังจากวิทูตภะ ทำลาย สากยะครับ ทำลายกรุงกบิลพัสก็ย้ายมาเมืองนี้ครับฉะนั้นกบิลพัสตัวเนี้ย จึงได้ มีพระบรมสารีริกธาตุ ปีพ.ศ.
2400 เซอร์คันนิงแฮมก็มาขุดค้นครับ แล้วร.5มาอินเดียปีพ.ศ. 2414ครับ ทางรัฐบาลอังกฤษที่ดูแลอินเดียอยู่เนี่ย ก็จึงมอบพระบรมสารีริกธาตุ ให้ประเทศไทยให้ร.5ไปครับ แล้วก็นำไปเก็บไว้ที่ ในพระราชวังส่วนหนึ่งนะครับแล้วก็อยู่ใน วัดสะเกษครับ ฉะนั้นเมืองไทยจึงเป็นเมืองที่ไม่ถูกทำลาย เพราะพุทธานุภาพครับ ที่ วัดสะเกษนะครับ เป็นเขาเรียกว่าเป็นสะดือเป็นใจกลางครับ ดังนั้นใครไปกราบตรงนั้นน่ะ ถ้าใคร อันนี้จะนอกลอกนั่นนะถ้าใครขายที่ไม่ได้ครับเอาโฉนดไปใส่ตรงนั้น3 วัน ขายได้ครับ จะมาเคยพาโยมไปทำมาแล้วสุดยอด เพราะเราต้องขึ้นไปยอดภูเขาทองครับ ที่วัดสะเกษนะครับทำได้ อันนั้นก็ว่ากันไปนะแต่ว่ามันก็เป็นสิ่งที่สำคัญดังนั้นพระบรมสารีริกธาตุเมืองไทยจึงไม่ได้ถูก ก็เรียกว่าในสมัยตั้งแต่พระพุทธศาสนาเข้ามาในประเทศไทยก็ตั้งแต่ยุคพ.ศ. 235ครับก็คือพระเจ้าอโศกมหาราชส่ง พระ โสนอุตระเข้าไปสุวรรณภูมิครับ พม่าบอกว่าขึ้นเมืองเทิมและสร้างเมืองพุกามแต่ประเทศไทยบอกขึ้นราชบุรีสร้างวัดปฐมเจดีย์และวัดปฐมเจดีย์ ต่อมาพ.ศ. 500นางมะจำมะเทวี ก็นำพุทธศาสนาไปเผยแผ่ที่ลำพูน ต่อมาพ.ศ. 800ก็ไปที่อะไรใหม่เนี่ยอะไรนะศรีเทพอะฮะ ศรีเทพเนี่ย800 900ครับ 1,800พระคุณรามคำแหงครับ ยุคนี้จะเป็นยุคที่พระพุทธศาสนารุ่งเรืองครับแล้วมีพระสวยที่สุดครับ ขนาดพระยังลีลาเลย เขาเรียกว่าพระปางลีลา สุดยอดครับ แล้วปีพ.ศ. 2000 อยุธยา 2300 รัตนโกสินทร์ครับ ฉะนั้นพุทธศาสนาในประเทศไทยเนี่ยจึงเป็นศาสนาที่ ท่านทุกท่านเนี่ยโชคดี ไปเกิดในปฏิรูปประเทศครับ ปฏิรูปประเทศก็คือเป็นประเทศที่ สามารถที่จะทำบุญทำกุศลได้ครับ ทุกวันนี้ทุกท่านเนี่ยถือว่าโชคดีอีกครับ สามเด้ง เด้งหนึ่งได้ไหว้พระ เด้งสองได้ทำบุญเด้งสาม ได้ให้หาครูบาอาจารย์ครับ ทุกวันนี้ก็มีพระเถระที่ ที่มีครูบาอาจารย์รองรับไว้หลายองค์นะครับ มีหลายองค์แต่ก่อนนี้วัดไอเนี่ยวัดอาจารย์มหาบัวอาจารย์มหาบัวก็รองรับ วัดไอดอยธรรมเจดีย์นะครับ หลวงปู่แบนนะครับ หลวงปู่แบนนี่ท่าน สมัยอาตมาเป็นเณรเนี่ย เกือบสำเร็จเลยนะ เก็บ เอาไว้ก่อนอย่าเพิ่งสำเร็จ ท่านเทศดีมากนะปู่แบนนะครับปู่แบน แล้วก็สถานที่ให้เหมาะนะครับ ดังนั้นสถานที่เหมาะและอะไรมันก็สามารถจะอำนวยใช้ได้ทุกวันนี้ก็มีครับ มีครับ ก็มีหลายองค์นะเช่นหลวงปู่จันเรียน หลวงปู่ทุย นี่ก็สามารถมีหลายองค์ครับที่ภาคอีสานของเราที่เรามีโอกาสที่จะ แต่เราเนี่ย ตาเรายังไม่ถึง มันยังเป็นตาแบบ ตาไม่ไผ่อ่ะ จะเป็นตาหรือเป็นตาหายายก็ไม่รู้ <laughs> ก็เลยตาแบบล็อกแรกล็อกแรกครับแต่ถ้าเราตาถึงเนี่ยครับ เราสามารถที่จะรู้ว่า พระอรหันต์เนี่ยครับอยู่ที่ใด สมัยก่อนอาตมาเนี่ย ท่านลองคิดดูว่าอาตมาเนี่ยถวายเสกแค่500นะครับแก่หลวงปู่เทศเนี่ย อานิสงส์มัน ไหลมาเทมาเลยครับ ฉะนั้นพระอรหันต์เนี่ยควรที่จะหา ควรที่จะทำบุญเมื่อเราปรารถนาสิ่งใดมันก็ได้สิ่งนั้นเลยครับ ถึงเราไม่ปรารถนามันก็ได้มา ฉะนั้นของดีอยู่ที่เมืองไทยเนี่ย มันมีอยู่แล้วแต่ตาเรายังไม่ถึงแค่นั้นเอง บางทีก็ไปแบบ ไปวัดเฉยๆอ่ะ บางทีก็เอาไข่ไป2 ลูก กลับมาอุ้ย เตรียมกระก้าเลย บุญ เนี่ยดูดิแค่เอาไข่ไป2 ลูกนะกลับมาเต็มกระต้าเลยดูดิบุญมันตามมา แต่ถ้าเรายิ่งเห็นคุณธรรมเห็นสิ่งที่ ทานเนี่ยมันเป็นตัวเบสิกเป็นเบสิกพื้นฐานครับโยม แต่ตัวที่มีศีลเนี่ย ศีลนี่จะเป็นตัวปิดอบายได้เลย ปิดอบายได้เลย แต่เรามัน ไม่ทำเฉยๆครับแต่ถ้าเราทำเนี่ยมันคือ ถ้าเราเห็นทุกข์เนี่ยเราจะปิดอบายได้ครับแต่ถ้าเราไม่เห็นทุกข์เนี่ยมันปิดไม่ได้ครับ มันปิดไม่ได้เพราะเราไม่เห็นอะไรไม่เห็นโทษสิ่งที่ตามมาแต่ถ้าเราเห็นโทษมันเนี่ยเราจะสามารถที่จะปิดสามารถที่จะ ไม่กล้าทำบาปทำกรรมได้ครับ อันนั้นในการที่เรามาเนี่ยมีครูบาอาจารย์ท่านอาจารย์นำพาลูกศิษย์เลย หนาวก็หนาวนะครับไม่ใช่ไม่หนาว แต่ท่านก็ยังอยากจะให้ลูกศิษย์ลูกหาเนี่ย ได้เห็นสถานที่จริงได้เข้าใจธรรมะ ได้เห็นในส่วนต่างๆทั้งที่ท่านมาท่านก็เทศได้ครับ ไม่จำเป็นต้องเอาอาตมาก็มาก็ได้ครับ แต่ท่านก็ อยากจะให้ศรัทธาญาติโยมรู้สถานที่ต่างๆให้สถานที่ได้เข้าใจได้รู้พระพุทธประวัติได้รู้ชัดความเป็นจริงแล้วก็จะได้ นำสิ่งเหล่านี้ไปครับเหมือนกับเราจุดไฟ ก็คือแสงสว่างนะจุดไฟตัวเดียวแล้วก็ไปต่อ ไฟตัวนั้นก็คือ ปัญญาที่เราจุดมา เราก็ไปต่อยอดครับไปต่อยอด เมื่อยอดเหล่านั้นมันกว้างใหญ่ไพศาล ลูกหลานก็ว่านอนสอนง่าย คือมันว่าแล้วมันก็นอน มันเชื่อฟังอ่ะ ถ้ามันไม่ฟังเดี๋ยว จ้างครับไม่มีทางอ่ะ ฉะนั้นมันอยู่ที่ตัวเราครับมันอยู่ที่ตัวเราฉะนั้นการที่เราได้มาบูชาสักการะได้มาเห็นได้มาเข้าใจในสถานที่ต่างๆที่พระเจ้าเนี่ยได้มาประทับรอย แต่รอยพระบาทนั้นก็เป็นรอยที่เราควรที่จะบูชา แต่รอยที่สมบูรณ์คือรอยธรรมะ ธรรมะนั่นน่ะก็คือตัวที่เราจะเอาไปไม่ใช่เอาแค่มากราบมาไหว้แค่นั้น เอาธรรมะตัวนั้นที่พระองค์แสดงไว้ตรงที่ต่างๆไว้ เพื่อให้เรานั้นได้ไปปฏิบัติให้เราได้ไป รู้แล้วก็เราก็สามารถที่จะ ทานเรามันยังตกนรกได้ครับ แต่ศีลเนี่ยมันจะปิดเลยปิดเลย เกิดมาเนี่ยโห หน้าตาหล่อเหลาเอาการเอางานหล่อแล้วยังมาแล้วยังทำงานอีก ยังได้เงินอีกครับ เหมือนกับนางวิสาขาเนี่ยครับทำบุญตั้งใจปรารถนา ขอให้ข้าพเจ้านี่ เป็นพุทธสาวิกาเกิดมาจึงเกิดมาความงามตั้ง5อย่างครับ มีอะไรบ้างตางามฟันงามผิวงามผมงามวัยงาม วิสาขานางมีอายุต้องเยอะ20 ปีครับ มีลูก20 คน เวลาไปฟังธรรมนี่เอ้า คนเยอะๆจะรู้ได้ไงว่านางวิสาขาพอฟังธรรมจบ ใครยกตูดขึ้นก่อน นางวิสาขา <laughs> เราก็เนี่ยเข้าใจนะครับฉะนั้นการที่เราได้มาได้เห็นได้ปฏิบัติบูชา เราก็ได้เป็นสิ่งที่ดีนะตอนนี้อาจารย์ได้โอวาทอะไรลูกศิษย์ไหมครับ เราพอมีเวลาครับ มาเนี่ยครับฉะนั้นก็ถือว่า เราได้มาเห็นพื้นที่นะโยมนี่ แล้วก็ไปทางขวามือเนี่ยไปทางเนี่ย ชูชก ก็มานี้ครับชูชกอ่ะ ชูชก แต่ชูชก ถึงจะมีเมียงาม แต่มันก็ยังไงครับ มัน